ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ รู้อย่างนี้เป็นคนดีตั้งนานแล้ว เล่มสาม เขียนโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุจิตราอ่อนค้อม หนังสือเล่มนี้เป็นคัมภีร์แห่งชีวิต ทำให้คุณเลิกคิดสร้างบาป บทที่ สิบเก้า กลัววัฏฏะสงสาร ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อาจารย์ไปร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการตรวจพิจารณาต้นฉบับหนังสือเรียนพระพุทธศาสนา จัดโดยสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาที่โรงแรมตรัง นอนที่โรงแรมสองคืน ช่วงเย็นหลังจากรับประทานอาหารแล้ว ได้มีโอกาสเดินไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุที่วัดอินทรวิหารบางขุนพรหม ก่อนที่จะกลับเข้ามาในห้องประชุมปฏิบัติการช่วงกลางคืนอีกครั้ง อาจารย์ได้ถือโอกาสหยิบแผ่นสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรมาสองแผ่นจากสองที่ คือที่หน้าพระพุทธรูปพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธรูปยืนขนาดใหญ่ที่คนเรียกกันว่าหลวงพ่อโต หนึ่งแผ่น และที่ในวิหารสวดพระคาถาชินบัญชรอีกหนึ่งแผ่น ปรากฏว่าขนาดอยู่ในวัดเดียวกันยังเขียนหรือพิมพ์ไม่เหมือนกัน แผ่นแรกพิมพ์เป็น ชินา นานาวรสังยุตตา ขณะที่แผ่นที่สองเป็นชินานา นาวรสังยุตตา คือแยกคำกับไม่แยกคำ ในบทก่อนได้แปลชินานาวรสังยุตตาและแยกศัพท์ให้ดูแล้ว บทนี้จึงแปลชินานา นาวรสังยุตตา ซึ่งแยกศัพท์เป็นชินะบวกนานา บวกวระบวกสังยุตตะ ชินะแปลว่าพระผู้มีชัย พระพุทธเจ้า นานาแปลว่าต่างๆ หรือทั้งหลาย ส่วนคำที่เหลือแปลเหมือนในบทที่แล้ว จึงแปลว่าพระพุทธเจ้า หรือพระชินะเจ้า ทั้งหลาย ผู้ประกอบแล้วด้วยความประเสริฐ จะเลือกใช้สำนวนไหนก็แล้วแต่ชอบนะคะ ตอบคำถามของคุณสิริรัตน์เพิ่มเติม ต่อไปเป็นการตอบจดหมาย ซึ่งฉบับแรกเขียนมาจากผู้ขอใช้นามแฝงว่าวิเวียน ดังนี้ ดิฉันติดตามคอลัมน์ใต้ร่มมณฑารพของอาจารย์มาตลอดค่ะ ข้อเขียนของอาจารย์ให้ข้อคิดสาระประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนหลากหลายมากค่ะ ดิฉันชอบอ่านหนังสือธรรมะมากค่ะ รู้สึกว่าอาจารย์เขียนนวนิยายอิงธรรมะได้ดีมาก มีข้อคิดที่เป็นประโยชน์กับชีวิตจริงมาก บางตอนก็สนุกมีอารมณ์ขัน เปิดหนังสือกุลสตรี ดิฉันจะอ่านนวนิยายของอาจารย์ก่อนเลยค่ะ คุณวิเวียนคะ อาจารย์ขอเผยความในใจว่า งานเขียนที่อาจารย์ชอบมากที่สุดคือ ศาลาธรรมโอสถและใต้ร่มมณฑารพค่ะ เพราะเขียนได้อย่างอิสระไม่ถูกจำกัดด้วยเนื้อเรื่องและตัวละคร ทั้งนี้เพราะเป็นการตอบปัญหาของท่านผู้อ่าน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ หรือปัญหาที่หนักหนาสาหัสเพียงใด อาจารย์ก็ประสบกับตัวเองมาแล้วเกือบทุกเรื่อง จึงเข้าใจปัญหาและแนะนำวิธีแก้ปัญหาตามแนวทางของพระพุทธศาสนาแก่ท่านผู้อ่าน และขอขอบคุณคุณวิเวียนค่ะ ที่ติดตามผลงานของอาจารย์ ฉบับที่สองคุณวิไลเขียนมาเล่าให้ฟังว่าจำเป็นต้องออกจากงานดูแลคนแก่ เพราะถูกคนแก่ที่ดูแลอยู่ทำร้าย เอาไม้เท้ากระแทกใส่และจิกดิฉันด้วยค่ะ ก็เลยออกตั้งแต่วันนั้น ดิฉันคงหมดกรรมกับเขาด้วยกระมังคะ คนแก่เรียกให้สุภาพคือคนสูงอายุที่คุณวิไลดูแลนั้น เป็นไก่หรือเปล่าคะ เพราะคุณใช้คำว่าจิก ซึ่งเป็นกิริยาของไก่หรือนก แต่อาจารย์กลับสงสารเขานะคะ เพราะคนที่อายุมากก็ดี คนที่เจ็บป่วยเรื้อรังถึงกับต้องจ้างคนมาดูแลก็ดี เขามักจะอารมณ์ฉุนเฉียว หงุดหงิดง่าย บางคนก็คิดจะฆ่าตัวตาย หรือไม่ก็ทำร้ายตัวเองเพราะคิดมาก คิดว่าตัวเองไม่มีประโยชน์กับลูกหลานแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคนดูแลเป็นผู้รู้ธรรมะ และเคยปฏิบัติธรรม ก็จะพูดจาปลอบโยนให้สติเขา แต่ที่มองเห็นชัดๆก็คือ คนที่ทำใจไม่ได้ยามแก่ หรือยามเจ็บป่วยก็เพราะเขาไม่ได้ปฏิบัติธรรม เช่น ไม่เคยสวดมนต์เป็นนิจ ไม่เคยอธิษฐานจิตเป็นประจำ และที่สำคัญคือ ไม่ได้อโหสิกรรมและแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพราะฉะนั้นจึงขอฝากท่านผู้อ่านที่ยังไม่ได้เตรียมตัวเมื่อวัยชรามาเยือน โปรดเตรียมตัวเสียแต่เนิ่นๆ คือต้องเอาธรรมะเข้ามาไว้ในใจอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญท่านพร่ำสอน ทำตนให้เป็นผู้เลี้ยงง่าย ลูกหลานหรือคนเลี้ยงเขาจะได้ไม่รำคาญ ไม่มีอะไรดีเท่ากับการปฏิบัติธรรม คนที่ไม่มีธรรมะเมื่อถึงเวลาเฒ่าชแรแก่ชรา เงินทองร้อยล้านพันล้านก็ไม่อาจช่วยให้พ้นจากทุกข์ที่เกิดจากความแก่ไปได้ นี่คือสัจธรรมของชีวิตค่ะ จงอย่าก้มหน้าก้มตาหาแต่เงินอย่างเดียว ต้องแสวงหาธรรมะไปพร้อมๆกันด้วย อาจารย์เองขับรถก็สวดมนต์ และไม่ว่างานจะหนักหนาสาหัสเพียงไร ก็ต้องหาเวลาไปเข้ากรรมฐาน หอบงานไปทำที่วัดด้วยก็ต้องยอม กลัวค่ะ กลัวว่าแก่แล้วจะต้องลำบาก และที่กลัวมากกว่านั้น คือกลัววัฏสงสาร คุณวิไลได้เขียนเล่าถึงอานิสงส์ของการสวดพาหุงมหากามาหลายข้อ ซึ่งขอสรุปดังนี้ หนึ่ง ที่ดินอันเป็นมรดกของลูกซึ่งกำลังจะถูกญาติโกงไป ฟ้องร้องกันมาหลายปี อยู่ๆเขาก็ยอมโอนคืนให้แต่โดยดี หลังจากที่คุณสวดมนต์แผ่เมตตาไปให้อย่างสม่ำเสมอ เป็นเวลาหลายเดือน สอง ลูกสาวเสียชีวิต ทิ้งหลานสาวไว้กับลูกเขย ลูกเขยก็เอามาให้แม่ยายช่วยเลี้ยง เพราะลูกสาวดื้อรั้นมากจนพ่อเขาเอาไม่อยู่ คุณซึ่งเป็นคุณยายก็อิดนาระอาใจกับหลานสาวคนนี้มาก ได้สวดมนต์อธิษฐานจิต ขอให้หลานเป็นเด็กดี ขณะนี้ดีขึ้นมากแล้ว พ่อและยายพากันโล่งใจ สาม ลูกสาวอีกคนเป็นไทรอยด์มาเจ็ดปี คุณก็ใช้วิธีเดียวกันนี้ คือสวดมนต์อธิษฐานจิต ลูกสาวไปตรวจครั้งสุดท้าย แพทย์บอกว่าตรวจไม่พบพิษแล้ว คงแปลว่าหายใช่ไหมคะ อาจารย์ขอให้หายขาดค่ะ สี่ เวลาสวดมนต์ หลานชายอายุสองขวบเข้ามาสวดด้วยเกือบทุกครั้ง และเห็นภาพหน้าปกหนังสือ ซึ่งเป็นภาพของพระพุทธเจ้า ก็จะก้มลงกราบและพูดจ้าทุกครั้ง และเมื่อเห็นประตูวัดก็จะยกมือไหว้และพูดว่าจ้า แสดงว่าชาติก่อนเขาเคยบวชเป็นพระใช่หรือไม่คะ น่าจะใช่เหมือนลูกชายอาจารย์เลยค่ะ ตอนขวบกว่าๆ เวลาพาไปไหนถ้าเห็นพระ เขาจะยกมือไหว้โดยที่เราไม่ต้องบอก แล้วก็มีเรื่องขำ คือวันหนึ่งแกร้องไห้งอแง ปลอบอย่างไรก็ไม่หยุด อาจารย์จึงอุ้มออกมาเดินเล่นที่ริมคลองข้างบ้าน นักร้องคนหนึ่งมารอเรียกรถแท็กซี่ พอแกเห็นก็หยุดร้องไห้ทันที พร้อมทั้งยกมือไหว้ นักร้องนั่งรถแท็กซี่ไปแล้ว แกจึงร้องไห้ต่อ อาจารย์ขำมาก แกคงคิดว่านักร้องเป็นพระ เพราะขณะนั้นเป็นเวลาโพล้เพล้ และนักร้องคนนั้นใส่ชุดสีเดียวกับสีจีวรพระ ตอนแรกอาจารย์ก็ยังคิดว่าพระมายืนรอเรียกรถแท็กซี่ มีข้อเตือนใจนิดหนึ่งว่า คฤหัสถ์ไม่พึงนำจีวรพระมาตัดเป็นเครื่องแต่งตัว ไม่ว่าจะด้วยจุดประสงค์ใดก็แล้วแต่ เคยมีนักร้องหญิงขวัญใจวัยรุ่นนำจีวรพระมาตัดเป็นชุดใส่ร้องเพลง ตอนหลังคนเลยหมดความนิยม พูดตามภาษาชาวบ้านคือตกกระป๋อง เพราะไปหมิ่นพระศาสนา โดยจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม โปรดอย่าทำอย่างนั้นเลยนะคะ ต้องให้เกียรติกับทุกศาสนา ไม่ใช่ว่าให้เกียรติศาสนาที่ตนนับถือแล้วไปเหยียบย่ำศาสนาอื่น ถ้าทำอย่างนั้นจะต้องได้รับกรรมทันตาเห็นเหมือนนางสาวต้นหลิว ในเรื่องวัฏจักรชีวิตที่หลวงพ่อท่านเล่าให้ญาติโยมฟัง อีกเรื่องหนึ่งที่คุณวิไลถามมาคือ การที่ผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้หย่ากับสามีเก่าอย่างเป็นทางการ แต่เขาไม่ได้เลี้ยงดูส่งเสียอะไรนานมากแล้ว ต่อมาผู้หญิงคนนั้นไปมีสามีใหม่ จะผิดศีลหรือเปล่าคะ ปัญหาข้อนี้ต้องพิจารณาสองแง่คือ ในแง่ของกฎหมาย หากสามีทอดทิ้งภรรยาตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไป ภรรยามีสิทธิ์ฟ้องหย่าได้ แต่ต้องมีพยานรู้เห็นว่าเขาทอดทิ้งจริง ถ้าฟ้องแล้วสามีสู้คดี เช่น อ้างว่าเขาไม่ได้ทอดทิ้ง แต่ไปทำมาหากินและเคยส่งเงินหรือโอนเงินมาให้วันที่เท่านั้นเท่านั้น เราก็อาจแพ้ ถ้าเขามีหลักฐานหรือมีทนายที่เก่ง ยิ่งถ้าสามีใหม่ของผู้หญิงรวย เขาสามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากสามีใหม่ได้ และถ้าจดทะเบียนกับสามีใหม่ ถือว่าทะเบียนนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย หากสามีใหม่เป็นข้าราชการ ถือว่าผิดวินัยอย่างร้ายแรง ในแง่ศีลธรรม ที่ถามว่าผิดศีลข้อสามหรือไม่ ก็ขอเรียนว่ากฎหมายบัญญัติขึ้นมาโดยยึดศาสนาเป็นแนวทาง เพราะฉะนั้นเมื่อผิดกฎหมายก็เท่ากับผิดศีลด้วย วิธีที่จะทำให้ถูกต้องคือไปขอหย่าจากสามีเสีย พูดกันให้รู้เรื่อง ขอให้เขาอย่าเห็นแก่ตัวมากเกินไป ให้เห็นใจเราบ้าง เมื่อเขายอมหย่าให้ก็จะไม่ผิดทั้งกฎหมายและไม่ผิดทั้งศีลธรรมค่ะ มีสองเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของอาจารย์ เรื่องแรกเพื่อนผู้ชายได้ทำผิดต่อภรรยาผู้อื่น ในที่สุดสามีของหญิงนั้นยอมหย่าให้และไปแต่งกับภรรยาคนปัจจุบัน เพื่อนคนนี้ก็เลยจดทะเบียนกับหญิงนั้น ก็นึกว่าเรื่องจะจบลงด้วยดี เพราะต่างคนต่างมีใหม่ แต่ปรากฏว่าต่อมาชายที่เคยเป็นสามีกลับมาลักลอบเล่นชู้กับภรรยาเก่า เพื่อนผู้ชายจึงพากันนินทาว่าเมื่อก่อนมันเป็นชู้กับเมียเขา ตอนนี้เขามาเป็นชู้กับเมียมัน สำหรับอาจารย์คิดว่าเป็นกงเกวียนกำเกวียนค่ะ เรื่องที่สอง เพื่อนหญิงถูกแย่งสามี หญิงที่มาแย่งฐานะร่ำรวยมาก คือเป็นลูกสาวร้านทอง เพื่อนๆก็ยุภรรยาเก่าว่าให้เรียกลูกสาวร้านทองมาตกลงกันว่าเอาละนะ ฉันยกสามีให้ แต่เธอต้องจ่ายมาสองล้าน แล้วฉันจะหย่าให้ แต่ต้องจ่ายเงินสดนะเช็คไม่รับ ลูกสาวก็ไปปรึกษาพ่อแม่ ความที่รักลูกพ่อแม่ยอมจ่าย เพื่อนคนนี้ก็หย่าให้ นำเงินไปซื้อบ้านซื้อรถขับ แล้วก็แต่งตัวสวยเลิศหรูเลย วันหนึ่งก็มาแอบสะกิดถามเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งว่า สามีแอบมาหาและค้างคืนด้วย แบบนี้จะผิดศีลหรือเปล่า เพื่อนก็บอกแล้วไปยอมเขาทำไม เธอตอบเขินๆว่า ก็วัวเคยขา ม้าเคยขี่ โอ้ย แบบนี้ยมบาลคงปวดเศียรเวียนเกล้าน่าดูเลย ข้อที่น่าสังเกตคือผู้ชายที่ชอบเป็นชู้กับภรรยาผู้อื่นก็ดี หรือผู้หญิงที่ชอบเป็นชู้กับสามีของคนอื่นก็ดี จะมีความรู้สึกตื่นเต้น มีชีวิตชีวา มีรสชาติที่ได้ลักเขากิน ขโมยเขากิน คนประเภทนี้เป็นโรคจิตค่ะ แต่ถ้าเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐาน จะไม่ทำแบบนี้เป็นอันขาด และการปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐาน ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพระ เพราะพระส่วนใหญ่ในปัจจุบันไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม เนื่องจากมีงานยุ่งมาก เช่น ยุ่งเรื่องการศึกษาเล่าเรียน ยุ่งเรื่องการสงเคราะห์ญาติโยม หรือไม่ก็ยุ่งเรื่องการก่อสร้างถาวรวัตถุ บางคนบวชเรียนมานานจนได้เปรียญธรรมมากกว่าสามประโยค คือเป็นมหา แต่พอสึกออกมาเก่งเรื่องทางโลกมากกว่าคนไม่เคยบวชเสียอีก อาจารย์จึงประเมินผลคนบวชนานแล้วสึกไว้สามประเด็น คือ หนึ่ง บวชนาน บาปนาน สอง บวชนาน สมภารเกลียด เพราะรู้ทันสมภาร และ สาม บวชนาน นิทานเยอะ ประเภทหลังนี้มีเรื่องเล่ามากมาย ล้วนแล้วแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น Dirty Joke ฉบับที่สาม คุณสุมิตราเขียนมาว่าได้ส่งผ้าปักเย้ามาหนึ่งชิ้น มอบให้อาจารย์ด้วยความเคารพและนับถือ ขอให้อาจารย์มีสุขภาพที่แข็งแรงและได้พบแต่สิ่งดีๆตลอดไป ขอขอบคุณคุณสุมิตรามากค่ะ อยากจะบอกว่าเมื่อก่อนฟังหลวงพ่อพูดแล้วอาจารย์ไม่ค่อยเข้าใจ ท่านพูดว่าวันไหนอาตมาให้อะไรใคร วันนั้นนอนหลับสบาย แต่ถ้าวันไหนมีคนเอาอะไรมาให้ วันนั้นนอนไม่หลับเลย พอมาประสบกับตัวเองถึงได้เข้าใจ ท่านผู้อ่านหลายท่านส่งขนมมาให้บ้าง ของใช้บ้าง หนังสือบ้าง มาให้อาจารย์ อาจารย์ได้รับแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจเลย เพราะรู้สึกว่าทำให้เขาลำบาก ไม่อยากรบกวนเลย อาจารย์มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะ ยังขาดแต่พระนิพพานเท่านั้น หากท่านผู้อ่านจะให้อาจารย์ก็ส่งพระนิพพานมาให้นะคะ อย่างไรก็ดีขอขอบพระคุณทุกท่านที่ส่งของมาให้ค่ะ และที่ขอบคุณมากเป็นพิเศษคือท่านที่ส่งบัตรอวยพรปีใหม่มาให้ ถึงอาจารย์จะไม่ได้ส่งตอบเพราะไม่มีเวลา แต่เมื่ออ่านแล้วก็จะอธิษฐานว่าขอให้พรนี้จงบังเกิดแด่ท่านด้วย คำอธิษฐานของอาจารย์ขลังนะคะ ฉบับที่สี่ คุณพัฒน์ขอให้ตอบส่วนตัว อาจารย์ขออนุญาตไม่ทำตามคำขอนะคะ เพราะอาจารย์เองก็มีทุกข์เหมือนกับคุณพัฒน์เลยค่ะ และคิดว่ายังมีผู้อ่านอีกหลายท่านที่มีทุกข์แบบเดียวกันนี้ คุณพัฒน์กำลังทุกข์มากจึงเขียนจดหมายไม่มีย่อหน้าเลย อาจารย์จะนำมาลงทั้งฉบับ และจะย่อหน้าให้ด้วยเพื่อเป็นการพักสายตา คุณพัฒน์เขียนมาดังนี้ ดิฉันชื่อ อาจารย์ขออนุญาตไม่ลงชื่อจริงของคุณพัฒนะคะ ได้อ่านคอลัมน์ใต้ร่มมณฑารพของอาจารย์ในหนังสือกุลสตรีรู้สึกชอบค่ะ ไม่รู้จะเริ่มอย่างไรดี แต่ขณะนี้มีปัญหาทุกข์มากเหลือเกินค่ะ จริงๆแล้วก็เคยไปฝึกปฏิบัติกรรมฐานที่วัดอัมพวันมาตั้งหลายครั้ง เท่าที่จำได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้ง ครั้งแรกไปเจ็ดวัน ครั้งหลังๆไปครั้งละสามวัน นำมาปฏิบัติที่บ้านได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ยังพอมีสติอยู่ได้บ้างยามที่ได้รับข่าวร้ายๆ อันเกิดจากปัญหาหน้าที่การงานการเงิน รู้สึกเสียใจอยู่บ้างเมื่อไม่ได้รับผลอย่างที่ใจต้องการ ทุกวันตอนเย็นถ้าไม่ติดธุระเครียดหรือเหนื่อยมากเกินไปจะต้องสวดมนต์ตามบทสวดในหน้าหนังสือเล่มเล็กของหลวงพ่อจรัญอยู่เสมอ และนั่งสมาธิต่อบ้างเป็นบางโอกาส จริงๆแล้วอยากจะทำให้ต่อเนื่องนะคะ แต่มันมีปัญหาเครียดกับเรื่องงาน ครอบครัว เศรษฐกิจที่ไม่พอใช้จ่ายในแต่ละเดือน ไหนจะหนี้สินที่จะต้องส่งธนาคารและไฟแนนซ์ต่างๆ ทั้งของตัวเองและของสามี และขณะนี้สามีก็ถูกลดเงินเดือนลงอีกครึ่งหนึ่ง ตัวดิฉันเอางานพาร์ทไทม์ เป็นงาน sideline ที่ได้เงินมากกว่างานประจำ ทำมาเจ็ดปีแล้วก็ถูกยกเลิก ทุกข์มากนะคะ ทั้งเครียด ทั้งกลุ้ม มองไม่ออกว่าจะแก้ปัญหาในเดือนหน้าที่จะถึงอย่างไร เคยอ่านกฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติก็หลายเล่ม มีคนที่เขาทุกข์แบบดิฉัน แล้วหลวงพ่อแนะนำให้นั่งกรรมฐาน ไหว้พระสวดมนต์ อานิสงส์จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ชี้แนะช่องทาง หรือจะมีหนทางแก้ไขกันต่อไป ดิฉันจะพยายามระงับความเศร้าโศกให้มากที่สุดนะคะ อยากขอคำแนะนำจากอาจารย์ด้วยค่ะ เคยอ่านเรื่องของพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ ที่มีความเมตตากรุณาอย่างสูง ให้สวดมนต์คาถาของพระแม่กวนอิมประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน จบแล้วพิมพ์หนังสือแจก ว่ามีคนทำแล้วแก้ปัญหาได้ ก็พยายามทำตามอยู่นะคะ แต่การสวดมนต์นั้นมากเที่ยวเหลือเกิน ท้อนะคะ อ่านที่อาจารย์ตอบคำถามของคุณเฉลิมพรข้อสามว่า บทสวดมนต์ของพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้สวดอ้อนวอน แต่สอนให้พึ่งตัวเอง ก็ยิ่งรู้สึกสับสนค่ะ คือคนทุกข์มักจะหาสิ่งยึดเหนี่ยวให้มีสติต่อสู้กับปัญหาที่เผชิญอยู่นะคะ ต้องขออภัยด้วยที่เขียนวกไปวนมา ขอคำแนะนำความคิดเห็นของอาจารย์ด้วย ถือว่าให้ธรรมะเป็นทานกับคนที่กำลังทุกข์ให้คลายเครียดด้วยนะคะ ดิฉันลืมบอกอาจารย์ไปว่าเป็นแฟนหนังสือที่อาจารย์เขียนทั้งสามเรื่อง มีนารีผล สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ไฟไหนเล่าร้อนเท่าไฟนรก อ่านแล้วสนุกดีค่ะ ขอชมว่าอาจารย์เขียนได้ดีมาก คุณแม่ของดิฉันอ่านแล้วยังติดใจเลยค่ะ อยากเห็นและชมบารมีหลวงพ่อจรัญ ยังต้องพาไปดูเที่ยวชมวัดอัมพวันมาแล้วเลยค่ะ คุณพัดคะ หนังสือสามเรื่องที่เอ่ยมานั้น ยังไม่สนุกเท่าไหร่ค่ะ เรื่องที่สนุกต้องมักกะลีผลค่ะ เมื่อวันพุธที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คุณโสภีพรรณราย เชิญนักเขียนมารับประทานอาหารเนื่องในโอกาสปีใหม่ อาจารย์เชิดทรงศรีกับอาจารย์ธมยันตีก็มา อาจารย์เชิดท่านพูดกับอาจารย์ว่าชอบมักกะลีผลมากเพราะอ่านสนุก ส่วนอาจารย์ธมยันตี อาจารย์ดีใจกับท่านมากๆที่คู่กรรมได้รับการนำมาทำละครอีกวาระหนึ่ง เรียกว่าเป็นนวนิยายอมตะนิรันดร์กาลจริงๆ อยากบอกคุณพัดว่าทุกข์ที่คุณพัดเล่ามานั้น ยังมีคนทุกข์แบบเดียวกันกับคุณพัดอีกหลายสิบล้านคน อาจารย์รู้จักสุภาพสตรีท่านหนึ่ง เธอทุกข์เหมือนที่คุณพัดทุกข์ทุกอย่าง แต่สิ่งที่คุณพัดทุกข์ไม่เท่าเธอคือ คุณพัดยังมีสามีเป็นเพื่อนปรับทุกข์ และคงมีลูกที่น่ารัก แต่สุภาพสตรีท่านนี้สามีของเธอไปอยู่กับหญิงอื่น ทิ้งลูกชายเกเรไว้ เธอต้องหาเงินเลี้ยงลูกชายที่อายุเกินยี่สิบแล้ว แต่ทุกอย่างยังแบมือขอเงินแม่ ทั้งขู่ทั้งกรรโชก ทั้งทำร้ายร่างกายเวลาที่เมาเหล้า ดึกดื่นค่อนคืนก็ไม่หลับไม่นอน พาเพื่อนมากินเหล้าเฮฮากัน เป็นที่อึดอัดรำคาญของเพื่อนบ้าน อาจารย์สงสารเธอมาก พยายามปลอบใจ ให้กำลังใจ เธอก็อดทนและปฏิบัติธรรม จนรู้กรรมของตัวเอง เหมือนที่หลวงพ่อท่านรู้ เมื่อรู้ว่ากรรมที่เธอรับอยู่ในขณะนี้ เธอเป็นคนก่อไว้ เธอจึงก้มหน้าก้มตาชดใช้ ไม่ปฏิเสธทุกข้อหา อ่านคำถามที่ยังไม่ได้ตอบ ขอยกยอดไว้บทต่อไปนะคะ แต่จะฝากการบ้านไว้ให้คุณพัดคิดพิจารณาว่า ทุกข์ที่คุณพัดได้รับอยู่ขณะนี้ ใครเป็นผู้ก่อขึ้น กลับมาติดตามรับฟัง รู้อย่างนี้เป็นคนดีตั้งนานแล้ว ของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุจิตราอ่อนค้อม จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือสนับสนุนรายได้ให้ช่องด้วยการกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks ดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ